ฟังธรรมหลักธรรมไปปฏิบัติ หลักธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนา ศาสนาเรื่องของคุณของพุทธคุณของพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณของพระพุทธเจ้าประกอบด้วยบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาคุณปัญญาที่คุณ คุณของพระธรรมเนี่ยเป็นแสงสว่างเป็นปัญญาเป็นกุศลจิต เป็นบุญกุศลให้แก่เรา คุณพระสงฆ์คุณของพระแม่ครูบาอาจารย์คือคุณคนที่สอนศาสนาให้เราผู้ให้แสงสว่างกับเรามันเป็นที่พึ่งของเราผู้แนะนำเรามันพ่อแม่เราพระสงฆ์เหมือนพ่อแม่ที่หวังดีแก่ลูกพระสงฆ์คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนหลักธรรมหลักศาสนาให้เป็นที่พึ่งให้แก่ลูกหลาน นั่นเรื่องพระสงฆ์เนี่ยมันคือเรื่องหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่เหมือนพ่อแม่ดูแลลูก พระสงฆ์แสดงธรรมเพื่อหาที่พึ่งให้แก่ลูก พ่อแม่ภายนอกเนี่ยสอนลูกรักลูกให้ลูกยุกทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ให้ลูกเป็นลูกที่ผิดไม่เป็นลูกที่เป็นลูกที่ไม่ดีเกเรพ่อแม่ก็คอยดูแลไป เมื่อพ่อแม่นี่ผู้ให้เกิดแล้วเนี่ยนะดูแลลูกสอนลูกด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยสติปัญญาด้วยความรักความห่วงใยหวังให้ลูกเป็นคนดี เมื่อพ่อแม่สอนเราไม่ไหวก็มาฝากไว้ให้กับพระ พระจึงเป็นพ่อแม่สอนลูกสอนหลานเขาเช่นเดียวกัน จริงพระเนี่ยสอนทั้งพ่อแม่ด้วยสอนทั้งลูกด้วยแล้วสอนทุกคนเหมือนพ่อแม่ลูกหลานไปเลยสอนลูกสอนหลานพระจึงเป็นพระคือของสูง เป็นของที่ประเสริฐนั้นพระเนี่ยจะเป็นของสูงประเสริฐเพราะว่าเป็นพระที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาแล้วก็เป็นผู้สอนพ่อสอนแม่เขาและเป็นพ่อเป็นแม่ให้เราเป็นครูบาอาจารย์เรา นั้นพระสงฆ์จึงในนามว่าเป็นพระผู้ใหญ่เป็นพระผู้ใหญ่เป็นพระผู้มีคุณ พระสงฆ์จะเป็นที่เคารพรักของหมู่สัตว์และญาติโยมบาสกบาสิกาทั่วไป เหตุผลมันเป็นอย่างนี้ นั้นเรื่องพระสงฆ์เรื่องคำสอนของพระสงฆ์เนี่ยที่จะต้องสอนโยมสอนพระ สอนโยมสอนอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย มันก็เริ่มต้นมาจากโยมเนี่ยรักลูกโยม และโยมก็สอนลูกโยม ญาติโยมก็สอนคอยบอกกันไปเพื่อให้เราอยู่กันเป็นสุขบางทีพวกเราก็ดื้อรั้นเกเรกันเถียงกันทะเลาะกันเอาไม่อยู่ เลยต้องมาฝากไว้พระสอน เวลาสอนเนี่ยพระก็ต้องมีวิธีประเพณีรูปแบบตีกรอบให้โยมเข้าปฏิบัติธรรมเรื่องของวัด สอนที่ภาคปฏิบัติเช่นว่าเข้าวัดมารักษาศีลให้ทานเป็นคันถธุระแล้วก็เรียนรู้วิปัสสนาธุระสร้างสติสร้างกุศลจิตขึ้นมาเป็นหลักคำสอนรูปแบบพิธีประเพณีที่พระเอาไว้สอนโยม นั่นโยมสอนลูกหลานโยมโยมสอนคนในครอบครัวโยมเนี่ยมันก็สอนไปตามภาษา เพราะเรามีหน้าที่จะสอนกันอยู่แล้วให้ลูกจะรับผิดชอบไร่ นาการงานพ่อแม่ธุรกิจการงานทั้งปวงครอบครัวทุกอย่างนะสอนให้เรามีกินมีใช้เรามีความสุขความสามัคคีจะเห็นที่พ่อแม่สอน พอมาถึงคิวของพระสอนบ้างพระจะไปสอนมีกรอบระเบียบไม่ได้เลยต้องสอนกรอบระเบียบเอาไว้เขาเรียกว่ากรอบระเบียบของการทำตัวเองเป็นพุทธบริษัท นั้นพุทธบริษัทเนี่ยคือคนที่ถูกพระสอน พุทธบริษัทคือหมู่สัตว์เนี่ยคือพระสงฆ์เนี่ยกับโยมมารวมกันศึกษาพระธรรมพระจึงจะมีรูปแบบสอนโยมเรียกว่าพุทธศาสนาในรูปแบบของพุทธบริษัทพระจะต้องสอนโยมให้เข้าใจว่าการเข้าถึงพุทธะเนี่ยคือการเข้าถึงการงานชอบดริชอบเพียรชอบกรรมันโตสมาธิสมาสังกัปปะเป็นเช่นไรก็เป็นหน้าที่ของพระจะต้องมาสอนโยม นั้นเรื่องศาสนาจะเรื่องพิธีประเพณีขึ้นมาเพื่อเป็นรูปแบบกรอบระเบียบเป็นข้อปฏิบัติของเราเพื่อให้เราเข้าใจในหลักธรรมที่จะต้องมาสอนกันมันเข้าใจ นั่นหลักพุทธบริษัทเนี่ยต้องมานั่งเริ่มสายคุณของพระธรรมประสงค์น้อมตัวเป็นพุทธมมกะคือแสดงตัวเป็นผู้ถือในนิสัย มาถึงนิสัยว่าต่อไปให้พระสอนได้แล้วนะทุกคนยอมรับให้พระสอนได้ไหมพระจะสอนพระธรรมสอนพระพุทธสอนพระคุณคือพระสงฆ์คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละคุณของคนนั่นแหละคุณของสงฆ์เนี่ยคุณของธรรมเนี่ยคุณของคุณงามความดีเนี่ยคนไหนเข้าใจบุคคลนั้นชื่อว่าอริยชนคนเหล่านี้เข้าใจคุณคุณเนี่ยมันหมายถึงคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระสงฆ์เนี่ยหมายถึงคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณของธรรมนั่นเองที่เป็นสิ่งที่อันประเสริฐที่สุดแล้ว นั้นรูปแบบคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย พระจะมีกรอบพิธีประเพณีให้โยมปฏิบัติตามเช่นการเสียสละให้ทาน ทานด้วยข้าวของสิ่งของทานด้วยน้ำพักน้ำแรงทานด้วยความคิดที่ดีๆทานด้วยคำพูดที่ดีทานด้วยน้ำใจที่หวังดีนี่เป็นทานได้หมด พระก็ต้องแสดงหลักธรรมให้ทุกคนเข้านำมาปฏิบัติเกี่ยวกับการให้ทานแล้วก็รักษาศีลศีลเนี่ยการไม่เบียดเบียนคนอื่นจากกายวาจาและจิตใจศีลคือธรรมชาติจิตที่มีหิริจิตที่มีคุณธรรมเมตตานี่เป็นการสอนศีลศีลภายนอกเนี่ยคือศีลวัดศีลภายในคือกุศลกรรมที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใจคนอื่นศีลภายในก็เป็นคุณธรรมของใจนี่ก็เป็นตัวศีล เมื่อหลักพุทธศาสนาเนี่ยมาถูกสอนเป็นรูปแบบพิธีประเพณีพระผู้สอนเนี่ยพยายามจะต้องสอนให้เราเข้าใจว่า เราอยากได้บุญเนี่ยรู้จักการให้ทานรักษาศีลเราอยากเป็นคนบุญเนี่ยก็ต้องมีคุณธรรมที่ใจให้คุณธรรมที่ใจเนี่ยพระจะไปสอนเนี่ยคนมันจะหลงตัวเองต้องสอนเรื่องสติ มีสติบ้าง สติเป็นธรรมชาติทานและศีลสติเป็นกุศลจิตสติเป็นสังขารธรรมธาตุรู้เป็นตัวกุศลจิตสติคือกุศลจิตคำว่ากุศลจิตมาจากทานและศีลทานและศีลมาจากศรัทธาปัญญาและทิฏฐินั่นพระสอนที่ต้องแจกแจงให้โยมเข้าใจเลยนะเรื่องสติเนี่ย หลักสติหลักตัวรู้สติเป็นตัวระลึกรู้สัมยารู้สึกตัวสติสัมปชัญญะนี่เป็นตัวสติสมาธิเป็นสติสมาธิอินทรีย์สติสมาธิอินทรีย์หมายว่าจิตเป็นกุศลกุศลจิตก็คือธรรมชาติทานและศีลเป็นหิริเมตตาสิริเมตตาเป็นสติสมาธิเป็นสติอุเบกขาเมตตา นี่เป็นหลักสติเป็นหลักกลาง ดังนั้นเราพอพูดเรื่องสติเนี่ยหมายถึงเรื่องทิฏฐิเราลดทิฏฐิลดมานะบ้างอย่าหลงตัวเองนักในพูดให้เรามีสมาธิฏฐิก่อน อย่าถือตัวถือตนถือตัวถือตนนักอย่าดื้อรั้นนักนี่พูดให้เกิดสมาธิฏฐิก่อน เรื่องสติมันคู่กับสมาธิฏฐินั้นการจะสอนคนให้ทานรักษาศีลจะเป็นคนดีเนี่ยต้องสอนให้เขาเข้าใจเรื่องสติ เพราะสติคือสมาธิฏฐิสมาธิคือยอมรับไหมว่าเราดื้อเราเกเรเรารั้นเราจองหองถ้าดื้อรั้นเกเรสอจองหองมันจะสอนคนให้เป็นคนดีไม่ได้เขาต้องสอนเรื่องสติสติคนนั้นจะต้องมีสมาธิฏฐิสมาธิฏฐิคือการยอมรับความจริงว่าการให้ทานเนี่ยหมายถึงว่าการไม่เบียดเบียนคนอื่นการรักษาศีลหมายถึงการไม่เบียดเบียนคนอื่นการใช้ธรรมะนี่ให้เราอยู่กับเป็นสุขนะหลักสติเนี่ยมันเป็นหลักทิฏฐิอันเนี้ยก็ต้องเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจเรื่องทิฏฐิเราแล้วก็สอนเรื่องสติ สติเป็นตัวกรรมฐานเป็นตัวรู้ เอาตัวรู้เนี่ยไปตั้งไว้ที่กรรมฐานกรรมฐานมี10กองมี40กองแต่กรรมฐานที่สำคัญที่สุดคือกรรมฐานที่พระเจ้าทรงแสดงไว้คือกรรมฐานในพุทธศาสนา กรรมฐานของพุทธศาสนาคือกรรมฐานที่เป็นสติในมหาสติ สติในมหาสติมหาสติในสติสตินี่คือสติปัฏฐานสี่นี่คือกรรมฐานในพุทธศาสนา ไอ้กรรมฐานไอ้40กองกรรมฐานทั่วๆไปกรรมฐานที่เขาสอนมาแต่เดิมแล้ว ไอ้พวกฤาษีชีไพรก็นั่งกรรมฐานมาแต่เดิมแล้วนักบวชนักพจน์ ทุกคนนั่งกรรมฐานมาหมดว่ากรรมฐาน40กองแต่กรรมฐานของพุทธศาสนาเนี่ยมันดึงเอากรรมฐาน40กองมาเป็นกรรมฐานสติปัฏฐานสี่ กรรมฐานของสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันเป็นกรรมฐานของกุศลจิตเรียกว่าสติรู้สติปัฏฐานสี่มันก็จิตรู้จิตนั่นแหละเมื่อสติรู้สติปัฏฐานสี่จิตรู้จิตเนี่ยให้เข้าใจเรื่องสติที่เป็นตัวกุศลจิตเป็นกลางๆตัวเป็นทานเป็นตัวศีลเป็นตัวสติสติเป็นกุศลจิตที่เป็นตัวรู้กลางๆที่เป็นตัวสติ นั่นหลักสติคือหลักบุญหลักบุญเป็นหลักกรรมหลักกรรมเป็นหลักธรรมหลักธรรมเป็นหลักจิตหลักจิตเป็นหลักทิฏฐิคุณหัดมีสติบ้างมีสติเป็นสมาธิสมาธิเป็นปัญญารู้มีเหตุมีผลบ้างอย่าดื้อรั้นเกเรนักทำอะไรในเหตุอกเห็นใจชาวบ้านบ้างมีสติไหมนั่นสติจะเป็นคำพูดที่รวมๆเหมือนมีสติมีสติเขามีสติคือมีหิริเมตตาบ้างอย่าหลงตัวเองนักอย่าอวดโม้คุยโตอย่าดื้อรั้นอย่าจองหองพอเราเกิดมาต้องอาศัยซึ่งกันและกันลูกต้องรู้คุณพ่อแม่พ่อแม่ก็อาศัยกันพี่น้องก็ต้องอาศัยกันรู้จักมีคุณธรรมในใจให้กันและกันบ้างนี่เราพูดเรื่องสติ นั้นเวลาสอนเรื่องสติเนี่ย มันจะสอนลึกเข้าไปถึงคำว่าสติเป็นกุศลจิตสติเป็นสังขธรรมเป็นกุศลเป็นบุญเป็นคุณธรรมเป็นความดีของคนคนดีคนดีมันยังมีทุกข์อยู่เขาถึงสอนให้หมดกิเลส คำว่าสอนให้หมดกิเลสคือสอนให้หมดทุกข์นั่นเองอ่ะไอ้ตรงนี้มันของลึกซึ้งเนี่ยจะสอนก็สอนให้คนเป็นอริยชนเนี่ยคนที่เป็นอริยชนเนี่ยคือคนที่สามารถทำให้ตัวเองไม่เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นและไม่ทำให้อื่นเดือดร้อนจากการกระทำของตัวเองเป็นอริยชนอันนี้เรื่องสติอีก นั้นเวลาเราพูดหลักธรรมสอนโยมสอนใครต่อใครเนี่ยพระเนี่ยจะต้องสอนให้เขาเข้าใจว่าพ่อแม่มันสอนลูกไม่ได้สามีอยู่กันเป็นภรรยาเป็นทุกข์จะทำให้พวกนี้พ้นจากทุกข์ต้องให้เขามาอยู่ในกรอบของเราอยู่ในกรอบระเบียบของทานและศีลของวัดของพิธีประเพณีมาแสดงเป็นพุทธมามกะการแสดงตัวเป็นพุทธมามกะนั้นคือการแสดงออกถึงการยอมรับให้พระเป็นครูบาอาจารย์และเป็นพ่อแม่นั่นเอง การให้เรามาเป็นพุทธบริษัทเป็นพุทธมามกะแสดงออกถึงการเคารพในพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยต้องการให้พระเนี่ยที่อาศัยก็กินอาศัยเขาอยู่เนี่ยเป็นพ่อแม่อีกคนหนึ่งเรียกพ่อแม่ครูอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือพระเนี่ยเอาไว้สอนชาวบ้านแล้วก็สอนพระ พระสอนพระก็สอนอริยธรรม การสอนพระให้พระเป็นอริยธรรมเนี่ยเรียกสอนเรื่องโลกุตตรจิตโลกุตตรจิตเนี่ยเขาเอาไว้สอนพระ โลกียจิตเอาไว้สอนโยม ธรรมะจะมีโลกียจิตกับโลกุตตรจิตไอ้โลกียจิตเนี่ยคือจิตดื้อๆลั่นๆเกเรเจ้าหองมันเห็นแก่ตัวพ่อแม่ลำบากทุกข์ยากพี่น้องทะเลาะกันพ่อแม่เถียงกันเกลียดกันโกรธกันไอ้นี่มันกิเลสหมดเลย ชาวโลกมีแต่กิเลสมีแต่วุ่นวุ่นวายวุ่นวายจะเป็นทุกข์เดือดร้อนจึงต้องอาศัยพระช่วย เอาจะช่วยก็ต้องเข้าวัดมาเข้ามาเป็นพุทธมามกะมาเป็นพุทธมามกะแล้วก็คือแสดงออกเป็นบาสกบาสิกาเริ่มใส่ในธรรมและวินัยยกให้พระเป็นครูบาอาจารย์พ่อแม่และให้เชื่อพระก็ต้องดึงโยมเข้ากรอบ เข้ากรอบคือเข้าระเบียบนะเพื่อให้เราเนี่ยรู้จักฝึกตัวเองเป็นคนรู้จักมีเหตุผลคุณธรรมในใจเรื่องศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของพระที่จะดึงโยมออกจากโลกิยะมาสู่โลกุตระคือกุศลจิตนี่เป็นเหตุผลทางธรรมและศาสนาเขา เมื่อศาสนาเป็นชิ้นนี้แล้วรูปแบบธรรมะเป็นคำสอนเป็นรูปแบบอย่างนี้แล้วเราต้องเคารพเหตุผลนี้ไปอย่าใช้ไปในทางที่ผิดเอาละเหตุผลที่เกี่ยวกับการใช้ศาสนาสอนคนในคนทุกคนเนี่ยมีที่พึ่งเหตุผลที่พระต้องนำศาสนาไปใช้สอนคนและสอนพระให้คนเราเนี่ยมีธรรมชาติธรรมกรรมกุศลจิตเกิดขึ้นคุณธรรมในใจเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลของพุทธศาสนา เมื่อพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราต่อไปเนี่ยมันเรื่องของพระที่จะสอนโยมและเรื่องอุบาสกอุบาสิกามันไม่เกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านนะ ชาวบ้านที่ไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยแล้วมาทำตัวเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมันไม่ใช่นะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยคือคนที่มีปัญหา แล้วก็มาใส่พระถือศาสนาเพื่อแก้ปัญหา นั้นปัญหามันมีแล้วทางโลกโลกียะนั้นศาสนาโลกียะมันไม่ใช่นะศาสนามันสายกลางเอาไว้สอนคนที่มีปัญหานั้นศาสนาไม่ใช่เรื่องของอีโก้ตัวตนของใครไม่ได้เรื่องของพระของโยมองค์ไหนไม่เรื่องของศาสนาล้วนๆเรื่องศาสนาก็ต้องเข้าใจนะเรื่องของพ่อแม่สอนลูกหวังลูกรักลูกเมตตาลูกสามีอยากให้ครอบครัวมีสุขอยากให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นครอบครัวเป็นสุขนี่นะเรื่องของโลกียะเขาแต่ปัญหามันแก้ไม่ได้เราต้องอาศัยพระช่วยแก้คืออาศัยศาสนานั่นแหละ เห็นภาพอย่างนี้แล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อต่อไปนี้เรื่องศาสนาเรื่องสำคัญนะ ศาสนาเรื่องสำคัญมากนะถ้าไม่เข้าใจเรื่องศาสนาอย่างลึกซึ้งมันจะแก้ปัญหาไม่ได้นะเอาละเรื่องโยมโลกิยะไอโลกิยะมาสู่ธรรมชาติอุบาสกอุบาสิกาภิกษุกุศลจิตเขาเรียกว่าบุคคลที่เป็นเชื่อว่าเป็น พุทธบริษัท พุทธบริษัทต้องยอมรับธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระสงฆ์มันผู้สอนเนี่ยเอาไปสอนแล้วก็ยอมรับว่าพระสงฆ์คือผู้สุปฏิปันโนผู้ประเสริฐผู้ให้ธรรมเป็นครูบาอาจารย์หรือมันเป็นพ่อแม่คุณนั้นพระสงฆ์นี่ผู้ให้ธรรมคุณไม่ทั้งเด็กน้อยหรือเณรให้ธรรมะโยมโยมก็ต้องฟังแล้วก็เคารพในสิ่งที่เป็นธรรมะทั้งหมด แม้จะใครพูดก็ตามแต่เรื่องศาสนาที่เขาเป็นพ่อแม่คุณที่เขาพูดว่ามันก็ต้องดูว่าธรรมะที่พูดเนี่ยตอนนี้ปัญหามันคือคนที่พูดธรรมะเนี่ย ต้องรู้เลยนะว่าธรรมะเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของพ่อแม่ที่ช่วยสอนให้ลูกได้ดีสอนทุกคนให้เป็นคนดีนะธรรมะอย่าไปเที่ยวโม้ไม่ได้นะไปพูดพร่อยๆโม้ไม่ได้ธรรมะอย่าไปโม้ไม่ได้เพราะเป็นกรอบระเบียบท่องทำตามพิธีประเพณีให้มันถูกต้องไม่ใช่อะไรก่อนธรรมะอะไรครับพระพุทธเจ้าตรัสให้พระพุทธเจ้าว่าปัญหาชาวบ้านมันมี เราต้องรู้ว่าใช้ธรรมะเนี่ยของพระพุทธเจ้าแก้ปัญหาเนี่ยธรรมะพระพุทธเจ้าคืออะไร พุทธเจ้าเนี่ยศาสนาธรรมหรือศาสนาเนี่ยที่เรื่องอุบาสกอุบาสิกาเรื่องศาสนาที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเราไม่แยกออกไปว่าศาสนาคือคำสอนเป็นการใช้ธรรมะพุทธองค์เพื่อแก้ปัญหาชาวบ้านพระต้องรู้จักใช้ธรรมะ ของพุทธศาสนาเพื่อแก้ปัญหาโยมด้วยการใช้กรอบระเบียบและเหตุผลที่มีในพุทธศาสนานี้ก็ฟังและพิจารณาด้วยกันละกัน พอพิจารณาเราต่อไปในเรื่องพระสงฆ์เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็แล้ว เป็นพระที่จะนำธงชัยความเสร็จให้โยมปัญหาโยมมันเยอะพระรู้จักวิธีแก้ปัญหาโยมปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาอะไรมันปัญหาเรื่องจิต เพราะจิตของโยมมันผิดปกติกันโยมคอยเกลียดกันโกรธกันอิจฉากันดูถูกกันโอ้ปัญหามันเยอะ เหมือนเรื่องข้างนอกเรื่องโยมทั้งหมดเนี่ยมันมีแต่ปัญหา เรื่องบ้านเรื่องเมืองก็ปัญหาเรื่องการปกครองเรื่องนายเรื่องมันปัญหาชาวโลกเขาเมื่อชาวโลกมีปัญหาก็ต้องเอาศาสนาไปช่วยแก้ไข ศาสนาจึงต้องนำไปด้วยพระพระคือพ่อแม่ที่จะต้องรู้จักสอนพ่อสอนแม่เขาสอนลูกสอนหลานเขาสอนทุกคนรู้จักศาสนาเพื่อนำเอาไปใช้แก้ปัญหาพระจะเป็นของสูงพระอย่าลงต่ำไปเด็ดขาดอย่าโยนศาสนาไปให้คนที่ไม่รู้จักคิด ไม่ใช่เอาคนบ้าๆบอๆมานับถือพุทธศาสนาแล้วว่าทุกคนพุทธบริษัทหมดมีศาสนาต่อไปศาสนาถ้าไปโยนใส่ให้โยมแล้วโยมไม่แยกแยะให้มันเข้าใจก่อนต่อไปศาสนาก็ไร้ค่าทำไมล่ะเพราะทุกคนก็บอกว่ากูพุทธบริษัทแล้วกูบาสกบาสิกาแล้วกูให้ทานรักษาศีลแล้วรู้มากเลย พอรู้มากพระก็สอนไม่ได้ดีไม่ดีโยมจะมาสอนพระสุดท้ายพระกับโยมไม่รู้ว่าไอ้ศาสนาที่มีอยู่เรามาสอนกันเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้จริงไหมทุกวันนี้พระยังโดนด่าโดนดูถูกเลยถามว่าดูถูกเพราะอะไรเพราะพระไปทำตัวชาวบ้านก็ดูถูกทำไมถึงไปทำตัวชาวบ้านเขาดูถูกเพราะไม่สอนเขาแล้วสอนเขามันต้องสอนเราแล้วเราสอนเราไม่ได้จะไปสอนเขาได้ยังไงเรื่องพระจะต้องสอนให้รู้จักว่าตัวเราเป็นพระเนี่ยอาศัยก็อยู่อาศัยก็กินอาศัยเขาทั้งนั้นเราควรทำตัวเราเนี่ยให้เป็นคนเลี้ยงง่าย เหมือนลูกเขาเนี่ยนะพ่อแม่เขาให้กินให้ใช้เนี่ยลูกมันดื้อมันรั้นมันเกเรจองหองเลี้ยงยากเราเป็นพระถูกเลี้ยงมันเหมือนชาวบ้านเขาเลี้ยงเราพระจึงห้ามหยิ่งจองหองห้ามยโสโอหังพระอย่าไปปั้นน้ำเป็นตัวแบบโลกโลกไม่ได้ พระอย่าเอาสมณศักดิ์หน้าตาอีโก้ตัวตนมาเป็นพระธรรมไม่ได้ไอ้เรื่องพระธรรมเนี่ยไม่เรื่องความดีพ่อแม่เขาด้วย นั้นเรื่องศาสนาตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องศักดินาหน้าตาไม่ใช่เรื่องเจ้าคุณสมเด็จหรือสังฆราชไม่ใช่เรื่องศีลพจน์พวกนั้นนั่นธรรมะเรื่องศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องพระปกครองเผยแพร่ศาสนาต่อไปโยมเนี่ยมันจะเอาพระเนี่ยมาเล่นเป็นละครด้วยเลยต่อไปพระก็พูดธรรมะไอ้ประโลมโลกไปเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าศาสนาเนี่ยมันคืออะไร ศาสนามันเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ที่มีปัญหาและเราจะต้องแก้ปัญหาของมนุษย์ด้วยสัจธรรมคือหลักธรรมที่เกี่ยวกับทานและศีลก็พระนั่นแหละโดนที่โดนโยมเขาเลี้ยงพระจะต้องโดนเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงง่าย พระจะต้องรู้จักว่าเราเป็นพระอาศัยเขากินพ่อแม่ โยมทุกคนเนี่ยเหมือนพ่อแม่ลูกหลานทุกคนเหมือนผู้มีพระคุณพระต้องว่าโยมทุกคนมีคุณกับพระ โยมให้กินโยมกลับบ้านโยมลุกรับโยมต้อนรับทุกอย่างให้พระพระถูกเลี้ยงด้วยความรักความห่วงใยของชาวโลกเขาพระต้องรู้คุณของชาวโลกพระต้องรู้คุณของกิเลส พระนั่นแหละอาศัยกิเลสชาวบ้านเขาอยู่พระต้องรู้คุณของกิเลสเลี้ยงง่ายพระจะต้องเป็นผู้สำรวมมักน้อยสันโดษในสิ่งที่เป็นพระเพราะพระถูกเลี้ยงด้วยกิเลสกิเลสมันเลี้ยงพระอยู่พระอย่าเอาเรื่องของพระไปอวดโม้คุยโตเขาหัดเป็นพระที่ดีคือเป็นลูกที่ดีเป็นพี่ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนรักที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็พอแล้วพอเราถูกเลี้ยงพระเลยจะรู้จักความดีของพระที่ถูกเขาเลี้ยงมิฉะนั้นพระจะสอนโยมไม่ได้ทำไมเราก็เพราะว่าโยมมันมีปัญหาอยู่กับลูกกับพี่กับน้องในครอบครัวมีปัญหา แล้วถ้าพระมานั่งหลงตัวเองเรื่องศีลพจน์เรื่องธรรมะศาสนาของกูพวกกูของกูเนี่ยแล้วต่อไปในศาสนาเนี่ยจะแก้ปัญหาโยมได้ไหมหรือจะไปสอนใครล่ะมันกลายเป็นก๊กเป็นกวนไปแล้วมันกลายเป็นพวกกูแล้วอีโก้ตัวตนแล้วมันศาสนามันจะวิบัติมาจากทิฏฐิวิบัติอันนี้ก็ต้องฟังแล้วก็พิจารณาให้มันเข้าใจก็แล้วกัน เมื่อเราเข้าใจแล้วพระก็ทำตัวเป็นกลางๆนะ เขามาทำตัวเป็นกลางคือรู้คุณที่เราได้อาศัยเขาเกิดอาศัยเขาอยู่เขากินนะพระอาศัยเขาทั้งนั้นแหละ ผ้าเหลืองก็อาศัยเขามีโกนโกนหัวก็อาศัยเขาบาตรตะเราอาทุกอย่างอาศัยเขาท่านนั้นเขาให้พระมีหน้าที่ทำใจของตัวเองให้เป็นใจเป็นกุศลใจคุณธรรมใจพระพระจะมีสมาธิสัมสปะยอมรับว่าเราโดนเขาเลี้ยงเราต้องมีน้ำใจมีคุณธรรมมันเป็นหลักจิตตสิกขาของพระพระคือหลักจิตตสิกขาไม่ใช่หลักศาสนาสิ้นพจน์ที่สอนชาวบ้านพระอย่าเรื่องที่สอนชาวบ้านมันเป็นเรื่องของพระรูปแบบศาสนาที่เอาไว้ใช้สอนโยมเนี่ยเขาไม่ใช่พระไปยึดพระต้องรู้จักสอนตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถูกเลี้ยงแล้วด้วยกิเลสเราจะทำไงให้กิเลสเนี่ยมันเป็นคุณธรรมเป็นความดีกิเลสไม่หลงโลภกิเลสไม่อิจฉากิเลสไม่เกลียดโกรธดูถูกลบหลู่กิเลสมันคือคุณธรรมอย่าทำตัวเป็นพระเสียเองแล้วก็ตัดกิเลสเสียเองอาศัยศาสนามันจะมีปัญหามันจะสอนโยมไม่ได้ นั้นพระจะต้องสอนตัวให้รู้ก่อนว่าเราเองเนี่ยมีหน้าที่จะต้องสอนธรรมะเขาเนี่ยเราจะต้องทำตัวเองเนี่ยเป็นกลางๆ ทำตัวเป็นครูเนี่ยเป็นตัวอย่างเขานั้นรูปแบบศาสนาที่พระเป็นครูเป็นตัวอย่างเนี่ยอย่าแสดงออกกสันนักพระอย่ากสันนัก อยากพอนั่นก็เอาแล้วเอาใหญ่เอาโตเนี่ยอย่าให้เขารู้ว่าฉันเป็นพระอรหันต์วิมุตติฆ่ากิเลสแล้ว อย่าสะเลอสะล่าไปแสดงธรรมะประเภทนี้ชาวบ้านเขาดูเพราะชาวบ้านมันจะหลงตัวเองกันพระจะอวดกินอวดเดินอวดนอนอวดนั่งอวดพูดอวดฆ่ากิเลสธรรมะมันจะสอนกันไม่ได้ ตรงนี้ละพระต้องสังวรสำรวมระวังไว้อย่าเทานงตัวทนงตนอย่าบ้าพจน์บ้าวัดอย่าบ้านิกายอย่าบ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเพราะหลักธรรมของพระเนี่ยมันสอนชาวบ้านเขา จะสอนเขาจะต้องมีกรอบระเบียบสอนเขาเมื่อจะสอนเขาก็สอนตัวเองว่าเราเป็นพระแล้วถูกกิเลสเลี้ยงเราควรทำตัวเป็นคนเลี้ยงง่ายเมื่อเลี้ยงง่ายเราจะกลายเป็นลูกที่ดีและเป็นพี่ดีๆน้องที่ดีเพื่อนเพื่อนที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเพราะเรารู้อยู่แล้วเราถูกเลี้ยงถูกเขารักถูกเขาห่วงถูกสงสารเมตตาถูกเขาเคารพเราถูกเขาให้แต่สิ่งดีๆเราจึงควรไม่ดีให้เขากับคุณธรรมของใจนี่ก็เหตุผลที่พระต้องคิดเอง เมื่อพระมาเป็นพ่อแม่เขาแล้วพระสูงพระดีจากกิเลสยกขึ้นแล้วต่อไปก็เอากิเลสมาดีตามพระด้วย พระจะอวดดีถ้าดีใช่เองล่ะ ไอศาสนาพิธีประเพณีเนี่ยพาชาวบ้านที่มีปัญหาเข้ามาเนี่ยแล้วแก้ปัญหาไม่ได้วัดจะมีปัญหาพอพระไปสร้างปัญหาเรื่องศาสนาแบบนี้แบบนี้ขึ้นมา ศาสนาเรื่องของพระเนี่ยระวังหน่อยพระต้องระวังหน่อยอย่าคิดว่าสอนเขาในรูปแบบแบบนี้แบบนี้แล้วกูก็ต้องอย่างนี้เลยพระจะต้องไม่แสดงออกถึงการมีการเป็นแต่ต้องมีต้องเป็นไว้สอนคนพระต้องรู้ว่าการสอนโยมเนี่ยจะต้องสร้างรูปแบบกรอบระเบียบให้เขาปฏิบัติตามแต่ไปสู่ความหลุดพ้นคำว่าหลุดพ้นเนี่ยมันอยู่ที่เราอยู่ที่พระ หลุดพ้นแบบเรามาหลุดพ้นแบบนักบวชหลุดพ้นแบบคนเข้าใจธรรมที่สอนชาวบ้านคือพาสอนให้เขาหลุดพ้นไม่ใช่กูอวดหลุดพ้นสอนชาวบ้านเขาหลุดพ้นไม่ใช่กูหลุดพ้น อย่าอวดการหลุดพ้นของตัวเองมันจะชั่วพระยิ่งอวดศีลอวดพ้นอวดหลุดพ้นเจ้าของเนี่ยต่อไปศาสนาจะมีปัญหาชาวบ้านมันจะงมงายเพ้อเจ้อ ชาวบ้านที่มีทุกข์มีปัญหาแล้วจะกลายเป็นกิเลสตัณหาเข้าวัดปัญหาศาสนาจะตามมามากมายเพราะพระเนี่ยไปสอนในสิ่งที่ไม่ควรสอนเขาจึงไม่พระเนี่ยโม้เขาจึงให้รู้จักว่าพระคือพระคุณ พระธรรมคือพระคุณพระสงฆ์คือพระคุณพระคุณคือพระธรรมพระธรรมพระสงฆ์พระคุณคือศาสนาศาสนาจึงเป็นพระธรรมพระคุณคือพระสงฆ์พระสงฆ์คือครูบาอาจารย์ที่สอนชาวบ้านเนี่ยสอนในกรอบระเบียบนะเพื่อให้เขาเข้าใจการทำดีเป็นคนดีและชั่วให้เป็นคนมีคุณธรรมในใจพระต้องรู้การสอนคนให้เข้าใจถ้าพระสอนไม่เป็นนี่แหละชาวบ้านนี่แหละจะไปกิเลสล่อพระ ต่อไปพระนี่แหละจะนำภัยพิบัติมาให้กับศาสนาพอไปสอนให้ชาวบ้านหลงตัวกูของกูแบบพระหลงตัวเองว่ามีศีลมีธรรมรู้ธรรมรู้ธรรมฆ่ากิเลสตัดกิเลสสิ้นภพสิ้นชาติ อย่าไปสอนมั่วๆสอนคนบ้าๆเนี่ยอย่าไปสอนให้มันบ้ามากขึ้นพระจะต้องสอนให้คนเลิกบ้าให้ได้นั้นคนจะสอนคนคนที่สอนคนต้องเลิกบ้าได้ก่อนนี่จะหลงตัวเองนะ นั่นพระจะสอนศีลทอนธรรมโยมทีกรอบระเบียบให้โยมเข้าปฏิบัติตามแล้วหลักสมมติปรมัตถสัจธรรมเนี่ยสอนเขาเนี่ยพระจะรู้ว่าเราให้ธรรมะเขาเนี่ยขั้นต้นเลยนะ สอนโยมให้พ้นนรกมาให้ได้ก่อนเขาเรียกว่าสอนบุญกุศลสอนบุญกุศลคือสอนคุณธรรมให้เกิดขึ้นแก่ใจสอนให้ลูกเป็นลูกที่ดีให้ได้รู้จักกตัญญูรู้คุณพ่อแม่สอนพี่รู้จักรักน้องน้องให้ห่วงพี่พี่น้องให้ห่วงสงสารเมตตากันเพราะพระต้องสอนให้สามีภรรยารู้จักปองดองสามัคคีร่วมสุขร่วมทุกข์ให้หนงเห็นใจกันพระไม่ได้ที่เป็นตัวอย่างเป็นครูเขาหลักธรรมสอนนี่สอนให้เขามีศีลธรรมนั่นเอง ไม่ใช่สอนศีลธรรมไปอ้างนรกสวรรค์ไปนิพพานอ้างได้แต่ให้ดูปัจจุบันว่ามันเข้าใจได้ยังสวรรค์เนี่ยมันอยู่ที่คนนรกก็อยู่ที่คนนิสัยคนกรรมคนอย่าไปสอนสวรรค์โดยที่ไม่มองคนอย่าไปสอนพระพระอย่าไปสอนโยมจนไม่รู้สวรรค์ชั้นไหนแต่นิสัยคนมันเลวมันชั่วมันจะมีสวรรค์ก็มาคือนรกนั่นพระอย่าโม้เกินไป อย่าอวดรู้เกินไปอย่าอวดดีเกินไปนี่โยมมันบ้าขึ้นมานี่พระนี่จะทำลายความดีของโยมไปด้วยพระรู้จักสอนโยมตามความเป็นจริงก็แล้วกัน สอนตามความเป็นจริงนี่สอนโยมไม่ได้สอนพระแต่สอนพระนี่แหละ สอนกันไปหมดเลย ศาสนามันสอนให้คนทุกคนเป็นคนดีเอาละเรื่องพระเป็นพ่อแม่เขาพระนี่พ่อแม่ไม่พอเป็นครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่ผู้สอนให้เขาเป็นคนดีพระก็ต้องดีกว่าโยมอยู่แล้วพระจะดีกว่าโยมตรงไหน มันดีตรงที่เขาชั่วแต่พระไม่ชั่วโยมมันชั่วตรงไหนก็โยมมันหลงโลภถือตัวถือตนอวดโตอวดตนดื้อรั้นจังหองพองขนบ้าอำนาจลืมตนเนี่ยนั่นนิสัยโยมเขานะ นั่นพระจะมีนิสัยอย่างโยมไม่ได้ มันสร้างอัตตามาไม่ได้อย่าทำตัวเป็นอัตตาไม่ได้พระจะสอนศีลธรรมอย่าไปสร้างอัตตาไม่ได้ถ้าสร้างก็สร้างได้แต่คุณธรรมน้ำใจน่ะมีไหมเหตุผลน่ะมีไหมคุณธรรมของธรรมที่สอนชาวบ้านให้รู้จักทานศีลหมายถึงอะไรหมายถึงการทำให้เขาละชั่วเป็นคนดีกุศลจิตเป็นบุญพระก็ต้องรู้ เมื่อสอนโยมจนเข้าใจหลักธรรมที่เกี่ยวกับทานและศีลเป็นหลักกุศลจิตจิตใจโยมมีหิริมีคุณธรรมเมตตาเกิดขึ้นในหัวใจและหน้าที่ของพระจบเราแค่นี้โยมก็สาธุกันไปลูกดีขึ้นพี่น้องดีขึ้นพ่อแม่ดีขึ้นทุกคนดีขึ้นแต่มันยังเป็นทุกข์อยู่ ไอ้ความทุกข์เนี่ยกิเลสเขาเรียกกิเลสเขาเรียกโมหะจิตแล้วตัวทิฏฐิมรมนุษย์ที่เป็นตัวหลักธรรมปรมัตถ์แล้วอวิชชาไอ้ตัวนี้เป็นตัวมารทำให้เราต้องทุกข์อยู่ในตัวเราตลอดเวลาที่ปรมัตถสัจธรรม นั้นถ้าเราต้องการหลุดพ้นทุกข์ของจิตหรือจิตที่เป็นตัวทุกข์ในจิตเราเนี่ยความรักของเราเป็นทุกข์ตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์เขาเรียกตัวจิตเป็นตัวทุกข์ทุกขันธ์ห้าทุกทิฏฐิมนกรรมเป็นตัวทุกข์ไอ้ตัวนี้ตัวอุปาทานจิต พระนี่จะต้องสอนขั้นปรมัตถ์ให้โยมว่าหลุดพ้นกิเลส คำว่าหลุดพ้นกิเลสหมายถึงหลุดพ้นอุปาทานในจิตที่เป็นตัวทุกข์ หลุดพ้นกิเลสไม่ได้อวดตัวอวดตนถือพจน์ถือวัดกินอย่าไปสอนศาสนาประเภทนี้มิฉะนั้นศาสนามันจะมีปัญหา อย่าตำแหน่งศักดินาหน้าตาไปบ้าธรรมะสอนเขามันไม่ใช่พระโดนเขาเลี้ยง พระเนี่ยมันสูงไม่ได้สูงตำแหน่งชื่อเสียงเงินทองอีโก้ตัวตนนี่มันไม่ใช่นี่หลักพุทธศาสนาเขานะพูดให้ฟังเฉยๆไปพิจารณาเอา เมื่อเราเอาหลักธรรมนี่มาใช้พิจารณาแล้วเพื่อหลักสอนโลกุตระเนี่ยสอนโลกุตระเนี่ย สอนให้โยมพ้นทุกข์ คือสอนให้ทุกคนมีคุณธรรมในใจสอนให้ทุกคนมีเหตุมีผลในใจ สอนให้ถึงขั้นวิมุตติโลกุตระจิตเป็นพระอรหันต์เนี่ยคือสอนให้คนมีคุณธรรมในใจมีเหตุผลในใจไม่ใช่มานั่งสอนให้หลงตัวเองไม่ใช่มานั่งสอนให้เขาหลงทำคำสอนกูหลงพุทธพจน์หลงคำสอนพุทธเจ้าไม่ใช่เราสอนคนมันเข้าใจความจริงที่เกี่ยวกับศาสนาหลักพุทธเจ้าหลักศาสนาหลักสติสัมยาหลักฌานหลักญาณหลักธาตุรู้ตัวพุทธเจ้าโลกุตระจิตเนี่ยสอนให้มันเข้าใจทิฏฐิตัวเองนั่นเอง ทิฏฐิละทิฏฐิปาทานในจิตเป็นหลักธรรมโลกุตระ วันนี้พูดอย่างนี้แล้วให้ญาติโยมนำพิจารณาพระพิจารณาเพื่อเราช่วยกันส่งเสริมศาสนาให้เราอยู่กับเป็นสุขในเหตุผลปรมัตถ์พุทธภาวะธรรมเรื่องศาสนานะเนี่ยวันนี้ก็คงจะพูดอย่างนี้ไปก่อน เพราะพูดมากแล้วมันจะลงลึกเข้าไปมันจะละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปมันมีปัญหามากขึ้นทุกวันทุกวันเพราะพระทุกวันในสอนให้โยมหมดกิเลสโดยไม่เข้าใจเหตุและผลของพุทธของธรรมสัจจะคือโยมมีอุปาทานในจิตแล้วพระแสดงออกถึงการสอนตัวเองแบบนั้นให้โยมหลงตัวหลงพระหลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิเศษของพระหลงเวทมนต์คาถาของพระพุทธศาสนาไม่ใช่เวทมนต์คาถาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเรื่องสัจธรรมคือการสอนให้เราทุกคนเป็นคนดีไม่ใช่หลงอวดดีถือดีมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนั่นเรื่องพระสงฆ์เรื่องศาสนาเรื่องสอนคนให้เป็นอริยชนหรือคนที่เข้าถึงธรรมสัจจะหลุดพ้นจากกองทุกข์หลุดพ้นกิเลสเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่น่าจะมาคิดที่เป็นของลุ่มลึกวันนี้พูดเท่านี้ก่อนเพราะมีเรื่องที่จะต้องเอาไปทำหน้าที่อื่นอีกเยอะเวลาไม่พอเอาทีนี้แหละไปสอนกันต่อก็แล้วกันปฏิบัติกันต่อไปพิจารณาต่อไปก็แล้ว